ส่วนการออกหากินนั้น ถ้าเป็นเสือที่เป็นสัตว์ป่าจริงๆ มันจะล่าเพื่อพอกินอิ่ม ทำให้มันอยู่ได้ไปหลายวัน แต่สำหรับเสือสมิงนั้น จะทำการล่าเพื่อความบันเทิงมากกว่า เชื่อกันว่าถ้าพูดถึงเรื่องการแปลงร่างจากมนุษย์เป็นสัตว์ หลายคนอาจจะนึกถึงมนุษย์หมาป่า หรือเสือสมิง แต่มีอีกชนิดหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยิน นั่นก็คือเสือเย็น หรือบางคนอาจจะได้ยินมาบ้าง และคิดว่าเสือเย็นกับเสือสมิงนั้นเหมือนกัน แต่แท้ที่จริงแล้ว ทั้งสองเสือนั้นต่างกันหลายอย่างเลย คือเสือเย็นจะเป็นวิชาอาคมที่ใช้แปลงร่างเป็นเสือ แต่สามารถควบคุมสติของตนเอง และไม่อาละวาดฆ่าคนได้ แต่ถ้าเป็นเสือสมิง จะไม่สามารถควบคุมสติของตนเองได้เมื่อกายร่าง ถึงร่างจะเป็นเสือเหมือนกัน แต่เสือเย็นจะมีในตาเป็นมนุษย์ ส่วนเสือสมิงจะมีในตาเป็นจันเสี้ยวเหมือนกับตาแมว ซึ่งตำนานของเสือสมิงนั้น ก็อาจเป็นเสือที่กินคนมาจำนวนมาก จนวิญญาณคนเข้าสิง ทำให้สามารถจำแลงร่างเป็นคนได้บางครั้ง หรือเสือสมิงก็คือ คนที่ใช้อาคมเหมือนกับเสือเย็น แต่ด้วยไปทำผิดศีลผิดข้อห้าม ต่อครูบาอาจารย์ จนของเข้าตัว และต้องกลายเป็นเสือสมิงไป ส่วนการออกหากินนั้น ถ้าเป็นเสือที่เป็นสัตว์ป่าจริงๆ มันจะล่าเพื่อพอกินอิ่ม ทำให้มันอยู่ได้ไปหลายวัน แต่สำหรับเสือสมิงนั้น จะทำการล่าเพื่อความบันเทิงมากกว่า โดยจะเล่น และทำร้ายเหยื่อก่อนจับกินเป็นอาหาร และจะทำแบบนี้จนครบสามมื้อเช่นเดียวกับมนุษย์ ส่วนเสือเย็นนั้น ถ้าหิวก็จะกลับร่างเป็นคนก่อน แล้วไปหาผักผลไม้ในป่ากิน เมื่ออิ่มก็จะบริกรรมคาถากลับร่างเป็นเสือเย็นเหมือนเดิม และถ้าจะกินน้ำ เสือเย็นจะเอาปากจุ่มลงไปในน้ำเลย จะไม่ใช้ลิ้นเลียน้ำเข้าปาก ซึ่งแตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานทั่วไป ชาวป่าชาวเขา มักจะบอกว่าเสือเย็นจะไม่ไล่ล่าคนเพื่อความสนุก แต่จะคอยดูแลปกปักรักษาผู้คนที่เดินผ่านแนวป่า เพื่อไม่ให้ได้รับอันตราย หรือออกมาปกป้องพระธุดงค์ที่มาปฏิบัติธรรมในกลางป่า เพื่อป้องกันโจรผู้ร้าย หรือสัตว์ป่าเข้ามาทำร้าย ซึ่งอาคมแปลงกายเป็นเสือนั้น จะต้องใช้คู่กับยันเสือเจ็ดป๊อต เสือเจ็ดป๊อต หรือเสือเจ็ดชิ้น ชาวไทยใหญ่นิยมสักกันเพื่อความคงกระพัน เป็นการสักรูปเสือที่แยกเป็นเจ็ดชิ้น มีวงกลมอักขระเลขกำกับทั้งเจ็ดวง คือส่วนหัวหนึ่งวง ส่วนอกหนึ่งวง ส่วนหางหนึ่งวงเท้าซ้ายหน้าหนึ่งวงเท้าขวาหน้าหนึ่งวงเท้าหลังซ้ายหนึ่งวงเท้าหลังขวาหนึ่งวงเคล็ดลับวิชาเสือเจ็ดป๊อตจะใช้ธาตุของเสือมาทับธาตุของคนโดยผ่านชิ้นส่วนอวัยวะบางอย่างของเสือเช่นดีเสือและน้ำมันเสือเป็นต้นเมื่อได้ดีเสือมาแล้วมักจะนำมาฝนผสมลงไปในน้ำยาที่เรียกกันว่ากายสิทธิเสผสมกับว่านเครือกรดำและพญาเหล็กเซโยกีเมื่อยาครบทั้งหมดก็เข้าสู่การเตรียมสถานที่สักขั้นตอนแรกอาจารย์ผู้สักจะให้ลูกศิษย์ไปขัดราชวัตรฉัตรธงภายในพระอุโบสถตั้งขันตามธรรมเนียมและลงมือสักโดยมีวิธีสักที่แปลกพิสดารกว่าการสักลายอื่นๆซึ่งแต่ละชิ้นมีมนต์และสถานที่สักต่างกันเริ่มที่ชิ้นที่หนึ่งที่เป็นส่วนลำตัวก่อนจะสักในพระอุโบสถอุปมาอุปไมยว่าจะอุบัติขึ้นของหน่อเนื้อเชื้อไขของพระพุทธบุตรให้สืบพระพุทธศาสนายืนยาวไป สอง ปักควายเก่าเพื่อสักส่วนขาหน้าขวาในว่าเพื่อเป็นการข่มขวัญข่มนามสัตว์จำพวกวัวควายหรือสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยปักควายเป็นที่นอนพักเย็น สาม บ่อน้ำร้างเพื่อสักส่วนขาหน้าซ้ายในว่าเป็นการข่มขวัญข่มนามสัตว์และคนที่อาศัยบ่อน้ำสืบต่อชีวิต สี่ ต้นไม้ใหญ่ใบหนาที่มีผีอารักษ์ดุร้ายเพื่อสักส่วนขาหลังขวาในว่าเป็นการข่มขวัญข่มนามผียักษ์รากสดและบรรดาสัตว์ปีกทั้งหลายที่อาศัยต้นไม้เป็นแหล่งอาหารและเป็นที่หลับนอนให้อยู่ในอำนาจ ห้า หอเจ้าเมืองหรือศาลอารักษ์ประจำเมืองเพื่อสักส่วนขาหลังซ้ายในว่าเป็นการขออำนาจของอารักษ์ประจำเมืองอำนวยพรให้มีอำนาจเดชะเป็นที่ยำเกรงแก่คนและผีทั้งหลาย หก บนภูเขาที่มองไปได้รอบในทิศทางทั้งสี่เพื่อสักส่วนหางเสือในว่าเป็นการข่มขวัญข่มนามคนผีเทวดาอารักษ์ทั้งสี่ทิศให้เกรงกลัวและอ่อนน้อมตกอยู่ในอำนาจนั่นเองสุดท้ายขั้นตอนที่เจ็ดอาจารย์จะให้ขุดหลุมลึกประมาณสามเมตรกว้างพอลงไปอยู่ได้สองคนในป่าช้าเมื่อตั้งขันปลุกมนต์เสร็จอาจารย์ก็จะเริ่มสักเสือส่วนหัวเป็นขั้นตอนสุดท้ายโดยด้านบนหลุมจะผูกชิ้นเนื้อแขวนไว้พอให้กระโดดถึงและให้ลูกศิษย์อีกสองคนถือดาบกับกระบองไว้รอท่าพอเริ่มลงมือสักด้วยอาถรรพ์ของพระเวทแห่งเสือเจ็ดป๊อตคนที่โดนสักจะค้างเสียงเสือออกมาเบาๆพอถึงเข็มสุดท้ายอาจารย์ผู้ชำนาญเวทก็จะเป่าสำทับแปลงธาตุจากคนไปเป็นเสือพลันสติของคนก็จะดับลง และสำคัญตนว่าเป็นเสือกระโดดขึ้นไปงับชิ้นเนื้อที่แขวนไว้ตอนนี้เองที่ลูกศิษย์ทั้งสองต้องฟันและทุบให้ได้หากพลาดคนคนนั้นจะกลายเป็นเสือสมิงและไม่สามารถกลับมาเป็นคนได้อีกเลยแต่กลับกันหากใช้ดาบฟันสำเร็จคนคนนั้นจะมีอำนาจตบะเดชะคนทั้งหลายเกรงกลัวมีพละกำลังอำนาจตามตำรากล่าวไว้ดังนี้จึงเป็นอันเสร็จพิธีผู้ที่ลงอักขระนี้จะต้องปฏิบัติตามกฎสามข้อนี้อย่างเคร่งครัดคือไม่ทำผิดต่อครูบาอาจารย์ไม่รักษาสัตว์ที่ให้ไม่กินเหล้าร่วมกับแก้วของคนอื่นหรือลอดชายกระโปรงหญิงและห้ามอาบน้ำเจ็ดบ่อในวันเดือนดับถ้าละเมิดในสิ่งเหล่านี้ของก็จะเสื่อมและเข้าตัวจนทำให้กลายเป็นเสือสมิงในที่สุดเชื่อไม่เชื่อขึ้นอยู่กับตัวท่านเองไม่ต้องให้ใครมาตัดสินแต่อย่างมงาย